สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกันหลังดูจบนะครับ เป็นการสรุปเนื้อเรื่องทั้งหมดนะของ The Sandman นะครับ ต้องขออภัยนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ผมติดโควิดอยู่นะครับ แล้วก็เสียงอาจจะไม่เต็มร้อยนะครับ แต่ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ไปฟังกันเลย EP ที่ 1 นะครับ ชื่อ EP ว่า Sleep of the Just นะครับ ซึ่งจริงๆ มันเป็นคำแบบคำโบราณนะ มันแปลว่า a deep and worry free sleep นะครับ คือหลับไปแบบไม่ต้องกังวลอะไร เรื่องราวมันเริ่มขึ้นต้นขึ้นนะครับ เมื่อ Dream นะครับ หรือว่า Lord Morpheus เนี่ยผมจะเรียกว่า Dream แล้วกันนะ สั้นๆ Dream เนี่ยเขาออกจาก Dreamland ครับ เพื่อมาตามหา The Corinthian Corinthian เป็น Nightmare ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเหมือนแบบเขาก่อกบฏอะโดยการออกมาฆ่าคนบนโลกแห่ง Waking Land นะครับ ประกอบกับเวลานั้นเนี่ยมันเป็นเวลาที่ Roderick Burgess นะครับ หรืออาจจะเรียกว่าเมกัสก็ได้นะ มันเป็นชื่อของผู้ใช้เวทมนต์นะครับ เขาก็อยากจะเรียกเทพแห่งความตายมา เพื่อจะมาคืนชีพให้ลูกชายตัวเองที่แบบว่าลูกชายตายไปนะครับ แต่ตอนทำพิธีเนี่ยดันเรียก Dream มาแทนนะครับ <laughs> เรียกมาผิดตัว คือ ตอนนั้น Dream กำลังจะฆ่าโครินเทียนแล้วนะ แต่ว่ากำลังจะแบบลบไปแล้ว แต่โดน เรียกตัวพอดีเรียก summon มาพอดีนะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Dream ไม่ได้พูดอะไรเลย จริงๆ ทางฝั่งของไอ้โรดริกเนี่ยไม่ควรจะรู้ด้วยซ้ำนะครับว่า Dream เนี่ยคือ Dream แต่ The Corinthian เนี่ยก็มานะครับ แล้วก็มาบอกว่าต้องยึดอุปกรณ์ให้หมดนะ แล้วก็ทำกรงให้แข็งแรงนะ จะได้ทำให้ Dream เนี่ยโดนขังออกหนีมาไม่ได้นะครับ ซึ่งมันก็ผ่านไปนานนะครับ เวลาผ่านไปเป็นร้อยปีกว่าจะหนีออกมาได้นะ แต่ว่าไม่ทันการครับ เพราะว่าโลกภายนอกเนี่ยวุ่นวายไปหมดแล้ว แล้วก็ดินแดนความฝันของเขาเนี่ยก็พังหมดครับ ปราสาทก็พังไปหมดเลย EP ที่2นะครับชื่อว่า Imperfect Host นะครับ EP 2เนี่ยมันเป็นหลักๆ มันจะเกี่ยวกับดีมครับที่เขาต้องการซ่อมแซมดินแดนความฝันของตัวเอง แล้วเขาก็ต้องไปหาตามหาอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยเขาก็พลังอ่อนแอมาก ก็เลยต้องไปเอาพลังจากสิ่งมีชีวิตที่เขาแบบสร้างไว้ทั้งหมดอ่ะพวกแบบตัวของ Predator Prey แล้วมันจะมีกากอยนะครับก็ต้องไปเอาพลังจากกากอยคืนมา เพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องไปสู้ไง เพื่อต้องไปเอาอุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ก็ EP 2 ก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ EP 3 นะครับ ชื่อว่า Dream a Little Dream of Me นะ เป็นการเปิดตัวละครนะครับ เป็นการเปิดตัวตัวของโจฮันนาคอนสแตนตินนะครับ ที่จริงๆผมก็เรียกว่าเป็นแบบหมอผี <laughs> เป็นมือปราบผี คือดีมกับเรเวนตัวใหม่นะครับ เรเวนตัวเก่าโดนยิงตายไปแล้วนะ เรเวนตัวใหม่ชื่อแมทธิวนะครับ ก็พยายามตามหาถุงทรายนะครับ เป็นชิ้นแรก ก็เลยต้องไปทำภารกิจนะ สุดท้ายก็ต้องทำเรื่องเศร้านะครับโดยการไปฆ่า ไม่ใช่ไปฆ่าหรอก ไปทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งหมดทุกข์หมดโศกนะครับ ที่เป็นคนรักของ ตัวของคอนสแตนตินนะครับ เป็นแฟนเก่า ซึ่งนางก็ติดอยู่ในห้วงแห่งความฝันความเพ้อนะครับ ก็ต้องจบชีวิตนางไปซะนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของแม่ของจอห์นนะ แม่ของจอห์นเนี่ยก็คือจริงๆจอห์นก็จะเป็นลูกของโรดริกนั่นแหละครับ ลูกที่เป็นคนละแม่กันนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ ทางฝั่งแม่ของจอห์นเนี่ยเอาเครื่องรางมาให้ครับ แล้วก็ยอมเสียสละชีวิตตัวเองนะ เพราะว่านางรู้ว่ามันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะ ไอ้เครื่องรางเนี่ยมันจะปกป้องตัวของจอห์นได้นะครับ แล้วจอห์นก็เลยหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชได้นะครับ จริงๆมันไม่ใช่แค่ปกป้องหรอก มันฆ่าคนเลย ไอ้เครื่องรางเนี่ย คือถ้าใครจะมาทำร้ายนะครับ เหมือนกับเป็นเครื่องรางปลุกเสกประมาณนั้น EP ที่ 4 นะครับ ชื่อว่า A Hope in Hell นะครับ ก็ดรีมเนี่ยเขาก็ลงไปที่นรกครับ เพื่อไปตามหา helmet ของเขานะ เขาได้ถุงทรายมาแล้วใช่ไหม ตัวของ helmet เนี่ย มันถูกปีศาจตัวหนึ่งครับเอาไปนะ แต่ว่าการจะไปคืนยังไม่ง่ายครับ ก็ต้องไปดวลกับลูซิเฟอร์มอร์นิ่งสตาร์นะครับ คนที่เป็นคนดูแลนรกนะ ซึ่งก็เป็นการสู้กันแบบว่าเหนือจินตนาการมาก เป็นการสู้ด้วยฝีปากนะครับ เกทับกันนะ ก็ผมไปอ่านเพจมาเขาบอกว่าถ้าเป็นคนไทยคงจะเล่นแบบมุกไอชุบแป้งทอดนะครับ <laughs> คือดีมบอกว่าสิ่งที่ชนะได้คือ hope นะครับ อีกฝั่งก็อาจจะว่า hope ชุบแป้งทอดอะไรเงี้ย โอเค อันนี้นอกเรื่องกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยครับ ต้องบอกว่าตัวของ ลูซิเฟอร์กับตัวของ Dream เนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมีการสู้กันอีกนะ แต่นี่เป็นการแบบสู้กันยกแรกนะครับ สุดท้ายก็ Dream ชนะแล้วก็ได้ helmet ไป ทางฝั่งของจอห์นนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เขาหนีออกมาจากโรงพยาบาลจิตเวชใช่ไหม เขาก็ได้ผู้หญิงใจดีนะครับ ที่ชื่อว่าโรสแมรี่ ก็พาขึ้นรถไปนะครับ แล้วก็ไปส่งที่จุดหมาย แต่ว่าระหว่างทางก็รู้สึกว่า มันไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ดูไอ้จอห์นนี่มันดูแปลกๆนะครับ EP ที่ 5 นะครับ ชื่อว่า 24/7 นะครับ มันเป็นเรื่องราวที่อยู่ในร้าน dining ร้านหนึ่งเป็นร้านที่แบบเปิด 24 ชั่วโมงอ่ะ ก็จอห์นเนี่ยเขาได้รูบี้มาแล้วครับ หลังจากตอนที่จบ EP ที่แล้วใช่ไหม เขาก็เอารูบี้มาเล่นกับจิตใจของคนข้างในให้คนเนี่ยเผยธาตุแท้ออกมาครับว่า เขาอยากจะรู้ว่าโลกที่แบบว่าคนทุกคนพูดสิ่งที่คิดออกมา ไม่มีการโกหก ไม่มีการเสแสร้งเนี่ยเป็นยังไงนะ ก็เป็น EP ที่ค่อนข้างจะหลอนๆนะ หลอนๆแบบไม่ต้องมี jump scare ไม่ต้องมีผีอ่ะ แต่มันหลอนเพราะว่ามันเป็นมนุษย์ที่เขาเรียกว่าไงด้านมืดของมนุษย์ออกมาแบบเต็มที่นะครับ สุดท้ายก็ตอนจบ EP ก็ Dream ก็มาหยุดจอห์นไว้ได้นะครับ ก็มีการแบบสู้กันหน่อยนิดหน่อยนะ แล้วก็สุดท้ายก็ได้รูบี้คืนมาเท่ากับตอนนี้ Dream ได้ตัวของทั้ง 3 อย่างครบแล้วนะครับ ได้ทั้งตัวของถุงทราย ได้ helmet แล้วก็ได้รูบี้ EP 6 นะครับ ชื่อ EP ว่า The Sound of Her Wings นะครับ เหมือนเป็น EP แบบว่าพักผ่อนใจนะ คือ Dream เนี่ยเขาก็มาเจอเดทนะครับ เดทคือพี่สาวคนโตนะครับ ของตระกูลเนี้ย ไอ้ Dream Death Desire Destiny อะไรเงี้ย Despair นะครับ คือเดทเป็นพี่สาวคนโตใช่ไหม แล้วก็เขาก็เดินไปเดินมาเขาดูว่าเนี่ยงานของเดทคืออะไร ต้องไปรับวิญญาณคนตายประมาณนั้นแหละเนาะ แล้วเขาก็นึกไปถึงความหลังครับ สมัยปี 1389 ที่ไปเจอชายคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่าฮอปนะครับ ใน tavern เก่าๆนะครับ เป็น tavern คือสมัยนั้นเขาจะเป็นแบบโรงเหล้าประมาณนั้นแหละนะ ก็มีผู้ชายคนหนึ่งครับเขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่อยากตาย ฉันจะอยู่ไปตลอด ฉันจะไม่ตาย <laughs> คนเพื่อนแม่งก็ขำ แต่ว่า ดีมก็คุยกับเดฟว่าโอเค ฉันอยากจะพิสูจน์นะ ก็เลยดีมก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยว ทุกๆ100 ปีเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันที่เดิมนะฮอปก็บอกโอเคได้ แล้วผ่านกัน100 ปีครับฮอปก็ไม่ตาย ไม่แก่ด้วยหน้าตาเหมือนเดิมเลย กลับมาทุก100 ปีฮอปบางครั้งก็มาแบบรวยบางครั้งก็มาแบบ มีทุกอย่าง มันก็มาแบบมีความสุขมันก็มาแบบเสียใจ เศร้านะครับ บางครั้งเวลาผ่านไป100 ปี ครอบครัวเขาตายลูกเขาตายเขาก็เศร้านะแต่เขาก็อยากอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จน มาถึงช่วงประมาณปี1989 นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยฮอปมาหาที่บาร์ที่เดิมนะครับไอ้ร้านนี้แม่งอยู่มา700 ปีแม่งอยู่ได้ไงวะขนาดนี้นะครับ ก็เขาบอกว่าเดี๋ยวบาร์เนี่ยจะปิดตัวแล้วนะ แล้วก็ปี 1989 เนี่ยฮอปมาหาดีมไม่เจอนะครับ เพราะว่าดีมเนี่ยถูกจับพอดีช่วงนั้นถ้าเราจำได้นะครับ ช่วงที่เมกัสจับตัวของดรีมไปขังนะครับ หลังจากนั้นก็เขาก็ไปหากันจนเจอนะ แล้วก็สรุปได้ว่าเนี่ยเรื่องราวของ EP เนี่ยเป็นเรื่องราวของเพื่อนของ friendship นะครับ เพื่อนคนเดียวของ Dream เนี่ยก็คือฮอปเนี่ยนะครับ ผมโคตรชอบ EP นี้เลย ผมรู้สึกว่า EP เนี่ยคือ the best ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ EP ที่ 7 นะครับ ตั้งแต่ 7 8 9 10 เนี่ยจะเป็นช่วง part จบสุดท้ายของซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะ EP 7 เป็นชื่อเรื่องว่า The Doll's House นะครับ ก็เริ่มแนะนำตัวของ Rose Walker นะว่านางเป็นใคร นางเกิดมาพร้อมกับพลัง Dream Vortex นะครับ ซึ่งสามารถทำให้โลกแห่งความจริงกับความฝันเนี่ยรวมเข้าหากันได้นะครับ ซึ่งนางก็มีปัญหาคือตอนสมัยเด็กเนี่ยนางโดน แยกกับน้องชายนะครับ พอโตขึ้นมาเลยพยายามมาหาตัวน้อง ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยเรื่องราวของ EP 7เนี่ยครับ The Corinthian เขาก็มาเจอกับพวกของ The Collectors นะครับ หรือว่าพวกฆาตกรต่อเนื่องนั่นเองนะครับ ที่ชอบผลงานของ The Corinthian นะ อยากจะได้มาเป็น guest speaker นะครับ เดี๋ยวเขาจะจัดงานด้วยกัน EP 8 นะครับ ก็ชื่อ episode ว่า Praying House นะ คือ EP นี้เนี่ย EP นี้โรสตามหาตัวของเจสนะครับ ซึ่ง ก็มันก็หาเพราะว่าเจสเนี่ยเขาถูกครอบครัวเขาคงรับไป แต่ว่ารับไปดูแลไม่ดีอ่ะเพราะว่าต้องการแค่อยากได้เงิน 700-800 เหรียญต่อเดือนเนี่ยแหละ เอาเจสมาขังไว้ในห้องใต้ดินบ้างเอามาลงโทษมาอะไรบ้าง แล้วก็เจสก็พยายามหนีมาตลอดนะครับ สุดท้ายก็มารู้ว่าดรีมกับโรสเนี่ยพยายามจะมาช่วยเจสใช่ไหมแล้วเจสเนี่ยก็อยู่กับ Nightmare ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่ง Nightmare ตัวนี้ชื่อว่าเกาส์นะครับ สุดท้าย โรสไปช่วยไม่ทันนะ คือเจสเนี่ยหนีมาได้ก่อนนะครับ แต่ว่าหนีมากับ The Corinthian นะ ก็ไม่เรียกว่ามันหนีเสือป่าจระเข้อะประมาณนั้น นะครับ ส่วนเกาก็โดนดรีมลงโทษนะครับ โดยการแบบลบตัวตนหายไปเลย EP 9 นะครับ ชื่อว่า Collectors นะครับ EP นี้เนี่ยเป็น EP ที่ผมโคตรชอบเรื่องของมุกของมันนะครับ คือ The Corinthian เนี่ยก็พาเจดมาที่งาน Serial Convention นะครับ คือมันใช้เป็นคำแบบมุกพ้องเสียงอะ Serial มันก็คือเหมือนกับ Serial Killer นะครับ แต่เนี่ยเป็นแบบเหมือน Cereal แบบขนม มันก็มีมุกแบบว่าแบบงาน Serial แต่มึงไม่มีเด็กเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันตั้งใจว่าเป็น Serial Killer ไง ทางโรสเนี่ยครับเขาก็มารับน้องชายนะ มากับ housemate ของเขาคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่ากิลเบิร์ตนะ แล้วก็มาเรามารู้ทีหลังว่าจริงๆแล้วกิลเบิร์ตเนี่ย คือ Fiddler's Green นะครับ เป็นเหมือนกับ เป็น Dream อันนึงอะนะครับ ที่ Dream เขา create มานะ เพื่อนของ โรสก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ จาก EP ที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็นางชื่อว่าลิต้านะ คือลิต้าเนี่ยเขามี สามีเก่านะครับ ที่เสียชีวิตไป ตอนนี้ความฝันกับความจริงมันทับซ้อนกันครับ เพราะว่าโรสเนี่ยเขาเป็น Dream Vortex ใช่ไหมครับ นางก็เลยแบบนางไปท้องในความฝันแล้วนางก็มาท้องในโลกแห่งความจริงนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแล้วนะครับ เรื่องของ Dream Vortex เนี่ย สุดท้าย EP ที่ 10 นะครับ ชื่อว่า Lost Heart นะครับ ก็ Dream ก็มาจัดการกับตัวโครินเทียนนะครับ ก็ ลบไปเลยนะครับ ได้หัวกะโหลกตัวเล็กๆมา แล้วก็กายจัดการกับโรสด้วยนะครับ แต่ว่ายายของโรสเนี่ย มาห้ามไว้นะครับ แล้วก็ยอมตายแทน ก็ให้โรสเนี่ยเอาหัวใจออกมาครับ เอา Vortex มาใส่ให้กับยาย เพราะจริงๆแล้วยายเนี่ยต้องเป็นคนที่เป็น Vortex นะครับ แต่ว่า ยายเนี่ยเป็นไม่ได้ เพราะว่ายายหลับไปช่วงนั้นที่หลับไปเป็น หลายปีอะช่วงนั้นอะ80 ปี100 ปีนะครับ ตั้งแต่สมัยนั้น แล้วก็กลายเป็นว่า นางเนี่ยมีลูก แล้วคนที่มีลูกกับนางในความฝันเนี่ยก็คือ Desire นี่แหละ แล้วพอจัดการยายเสร็จ Dream ก็เลยมาเคลียร์กับ Desire ครับว่าบอกว่ามึงอย่ามาสร้างปัญหาอีกถ้ามึงสร้างปัญหาอีกเดี๋ยวมึงเจอดีนะครับ Desire ก็ไม่ค่อยสนใจหรอกแต่มันก็น่าจะมี เขาเรียกว่าไง มีสงครามกันอีกแน่นอนนะครับ ในครอบครัว แต่สงครามในครอบครัว มันก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่าสงครามนอกครอบครัวครับ เพราะว่าตอนที่ปิดจบเรื่องเนี่ย ตัวของอาซาเซลนะครับเขาก็มาหาลูซิเฟอร์นะแล้วก็วางแผนเพื่อจะไปบวกกับ Dream นะครับ ส่วนคนที่เป็นห่วงเกานะ เกาก่อนหน้านี้ก็โดนลบไปใช่ไหม Dream เขาก็มาสร้างความฝันตัวใหม่นะครับ แล้วก็ให้ปีกเกาด้วยคือชุบชีวิตเกาขึ้นมา แล้วก็นางก็ไม่ต้องเป็น Nightmare แล้วนะครับ นางน่าจะไปเป็นแบบว่าเป็น Dream แบบฝันดีของเด็กๆแทนนะครับ ก็เรื่องก็ประมาณนี้ครับ 10 episode ผมรู้สึกดีมากที่ผมมาทำสรุปแล้วก็คุยกันหลังจบนะครับ ของ The Sandman เนี่ย เพราะว่าถ้าผมไม่ทำออกมา ผมก็จะรู้สึกว่าทำไมซีรีส์เรื่องนี้มัน เหมือน EP แต่ละ EP มันไม่ต่อเนื่องกันเลยวะ เหมือนกับแบบอยู่ดีอยากเล่าเรื่องนั้นก็เล่า อยากโดดไปเรื่องนี้ก็เล่า แต่จริงพอดูมาเนี่ย ทุก EP อ่ะมัน connect กันหมดเลยครับ แล้วก็ยิ่งเราดูไปเรื่อยจะเริ่มเข้าใจแก่นแท้ของ The Sandman นะครับ เราไม่ค่อยได้ดูหนังหรือซีรีส์ที่ มันมาแนวแบบเนี้ย มันมาแนวแบบ นามธรรมนะครับ มันจับต้องไม่ได้ แต่ว่ามันก็เข้าใจได้ มันมีหลักการของมันนะครับ EP ที่ผมชอบมากที่สุดที่ผมบอกไปเนี่ยคือ EP ที่ 6 นะครับ The Sound of Her Wings นะครับ เรื่องราวของเดธเนี่ย ชอบเรื่องความสัมพันธ์ของฮอป กับ Dream นี่แหละครับว่าฮอปบอกว่าจริงๆแล้วนายไม่ได้อยากจะพิสูจน์หรอกว่ามนุษย์เนี่ยอยากจะอยู่หรืออยากจะตาย ถ้ามีชีวิตอมตะมนุษย์จะอยู่ไม่ได้จริงๆหรือเปล่า นายแค่เหงา นายแค่ต้องการเพื่อน ทุก100 ปีนายเลยมาเจอกับฉัน ตอนนั้นน่ะ Dream ก็โกรธนะครับ แต่สุดท้าย Dream ก็ ดรีมเริ่มโตขึ้นครับ หลังจากโดนขัง หลังจากโดนทรยศ หลังจากโดนครอบครัวตัวเองทรยศ หลังจากโดนอะไรหลายๆอย่างนะครับ เขาเรียนรู้ในการ เติบโตมากขึ้นนะ เพราะว่า พวก 4D ทั้งหลายเนี่ย <laughs> ผมเรียกว่า 4D Dream Death Desire Despair Destiny Destruction อะไรพวกเนี้ย ทุกอย่างสิ่งพวกเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเพราะมนุษย์ครับ ถ้าไม่มีมนุษย์ก็ไม่มีพวกเขาใช่ไหม คือสมัยไดโนเสาร์ไม่น่าจะมี Dream หรอกไดโนเสาร์ไม่น่าจะฝันได้นะ ผมไม่แน่ใจว่าไดโนเสาร์ฝันได้ไหม แต่ เขาพวกเนี้ย สิ่งพวกเนี้ยมันไอพวก endless พวกเนี้ยครับ มันเกิดมาพร้อมกับมนุษย์ หลังจากที่มนุษย์เริ่มมีความฝันมีความคิด นะครับ แล้วก็มนุษย์ก็มีเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหม มันเลยมี endless พวกนี้มานะครับ ดูแล้วก็ชอบอ่ะ ไม่เคยอ่านตัวของ comic นะครับ ในเรื่อง The Sandman เนี่ยใน DC มาก่อนเลยนะครับ เพิ่งมาดูครั้งแรก ก็รู้สึกประทับใจนะ ใครที่ดูจบแล้ว ก็ลอง Comment มาคุยกันนะครับ ว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้นะ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมรู้สึกว่าถ้ามีซีซั่นต่อไปผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ แต่ว่า ใช้เวลาดูนานนะ ผมดูอยู่ โอ้โห 5 วันมั้งกว่าจะจบนะครับ เพราะว่า EP แรกๆมันอืดมากเลย แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไรอ่ะ มันไม่เข้าใจเลยนะครับ ก็พยายามดูไปเรื่อยๆ เพราะว่าภาพมันสวยดี แล้วพระเอกมันเท่ดีนะครับ แต่ว่าพอ EP หลังๆก็เริ่มติดละ เริ่มดูต่อได้เรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นการรีวิว ก็เสียงผมอาจจะ แปลงๆไปนะครับ ต้องขออภัยด้วยที่ผมบอกไปต้นคลิปนะ ว่าไม่ 100% นะครับ เดี๋ยวพยายาม รักษาตัวนะ แล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้า ผมไปก่อนแล้ววันนี้ สวัสดีครับ